เออนะ แม่นความมัน
จิหล่อพี่น้อง จิหล่อ สบายดีตอนแลง
จิหล่อหลายๆ นี่
ซื้อจิหล่อมาใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย เป็นกระสอบหนึ่ง สอบละ 50,000 กีบ ได้อยู่ 200 โตพี่น้อง โอ้ย 500 โตพุ้นบ่ ป้านี่ 500 โต ซื้อมาตลาดดง สิเฮ็ดก้อยจิหล่อ สิเฮ็ดขั่วจิหล่อ มื้อนี้เมนูจิหล่อ กินแลง โดยเอลี มื้อนี้โซก้อยจิหล่อใส่หมากลิ้นไหม้คือเก่า ถ้าติดตามเด้อ สิเป็นตากินคือเก่าบ่ <laughs> แซ่บๆ ช่างคนเก่า อันนี้คือเกียมหมากลิ้นไหม้เนาะ ดิบๆ เลยบ่เอ้ย
แม่น ดิบเลย ดิบแล้วมันจึงกรอบน้อง
ใส่ดิบๆ เนาะ ซอย ซอยแล้วเราจะแช่น้ำก้อนบ่
แม่น แม่น ใส่ก็เอาใส่ฟรีเซอร์แม่นก็ได้ มันเย็น มันกรอบ แช่ความขมออกได้ น้ำมันจะไปออกน้ำสีเขียว น้ำขมมันจะออก บัดเฮากินแล้วความขมมันจะหายไป
แช่ให้น้ำขมมันออกก่อนเนาะ แล้วก็แช่เย็นให้มันกรอบ เวลาก้อยมันก็จะกรอบเข้ากัน มีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย งาม
เอาบักนั้นไปใส่อีกเลย เอาเงินนี่
เด้อ
ขั้นตอนแรกก็ใส่ขี้ก่อน สาธิตวิธีใส่ขี้ดู
ง่าย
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 ง่ายเด้อ
ๆ วิธีใส่ขี้มันจะแบบนี้
บ่ต้องหยิกคอเนี่ย เอาออกทางก้นแล้วก็จบนี่
เอาหนวดมันเอาออก
มันเน้นออกเลยเนาะ เน้นเอาขี้ทางในมันออกบาดเดียวเลย บ่ต้องเจาะคอมันก็ได้
แม่น
วิธีง่ายๆ
มันเป็นตาแซ่บ
ก็แล้วผู้ แต่ผู้เป็นผู้บ่ได้
แล้วมาเฮ็ดอยู่นี่ตุ้ยนี่
ก่อนก้อยต้องตัดละเอียดนะ ตัดตีนตัดเล็บ
สิถ้าฟังดนยังต้องฟ้าวเฮ็ดตอนนี้โลด จังได๋ก็จะบ่น่ะ บักอินนะแก้วเอ้ย เอาจะถ่ายวิดีโอบ่
นี่คือที่ใส่ขี้แล้วนะพี่น้อง ตอนนี้คือใส่ขี้สิขั่วเนาะ ตอนนี้สิขั่วสิทอดหั่นละ ตัวนี้แม่นทอดแล้วเรียบร้อย ตัวนี้แม่นสิเฮ็ดก้อย ตัวสิเฮ็ดก้อยนี่จะเฮ็ดละเอียด ตัดตีน ตัดมือ ตัดขา ตัดหยังคักแน่ ขั่วมันสุกแล้วจั่งมาก้อย ตัวนี้จะทอดนะพี่น้อง กำลังสิทอดนะพี่น้อง จิหล่อก็เอือบเรียบร้อย มีน้ำปลากับแป้งนัวแล้วก็กระเทียมเท่านั้น น้ำมันก็ฮ้อนได้ที่แล้ว มื้อนี้ก็ท่านหมอมาเฮ็ดให้กินคือเก่า ฝีมือเพิ่นแซ่บพี่น้องเอ้ย จิหล่อ 500 โตพี่น้องเอ้ย ใส่ขี้จนจะเป็นวิน
ต้มหอยได้
แล้วก็มีเมนูต้มหอยนำมื้อนี้ เฮาทอดจิหล่อนำบ่ต้องใส่เกลือก็ได้เนาะว่าซั่น บ่ต้องใส่เกลือ ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ใส่แป้งนัวกับกระเทียม เพราะจิหล่อมันมีความเค็มในโต บ่ต้องใส่หยัง บ่ต้องใส่เกลือ บ่ต้องใส่น้ำปลาหลาย จิหล่อมันบ่มักเค็มเด้อพี่น้องเด้อ กำลังปรุงน้ำก้อยจิหล่อเนาะพี่น้อง ข้าวคั่ว แป้งนัว หมากเผ็ด หมากนาว หัวสิงไค ใส่น้ำปลาแดกนำอยู่บ่
ใช่
มีน้ำปลาแดกนำหน่อยหนึ่งพี่น้อง หลังจากปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะจิหล่อลง มื้อนี้มีเมนูต้มหอยคอยอ้ายนำ จักหน่อยก็จะตัวนี้ลงนะพี่น้อง ตอนนี้ก็หมากลิ้นไหม้ลง หมากลิ้นไหม้ลงแล้วก็จิหล่อบ่ หรือว่าหอมลงก่อน จิหล่อที่คั่วเตรียมไว้เอาลงไปเลย เริ่มเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง ตามด้วยหอม พอบ่หอม พอบ่หรือน้อยโพด
พอแล้ว
พอดีเนาะ จิหล่อมันกำลังสิไข่ มันยังบ่ไข่พี่น้องยามนี้ เพราะว่าอีกเดือน ประมาณเดือน 9 ตอนเข้ามานี่จิหล่อเริ่มไข่ มันจะแซ่บกว่านี้ มันมีไข่ แต่ตอนนี้ก็พอดีมันแล้ว เบิ่งซิมก่อน ยังบ่อยากเผ็ด
เพราะว่าปลาแดกมื้อนะหามาแต่เฮือน
เติมหมากเผ็ดผงลงไป บ่ได้ซอยหมากเผ็ดดิบใส่นำบ่
ใช่เลย
เนาะ
แห้งบ่
อีกหน่อยหนึ่ง โอเคพอ
เผื่อเผ็ด
แซ่บ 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 เผื่อคนบ่มักเผ็ด คั่วจิหล่อต่อพี่น้อง น่ารับประทานอย่างแฮง ใส่อันนี้เราจะใส่หัวสิงไคนำเนาะ สีกหัวสิงไคเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วมาทอดใส่กัน มันจะเฮ็ดให้หอม ปกติใส่ใบขี้หูดนำบ่
แม่น
ปกติจะใส่ใบขี้หูดนำ แต่มื้อนี้
ใบขี้หูดเฮาบ่มี
มื้อนี้บ่มีใบขี้หูด แต่ส่ำนี้ก็เป็นตาแซ่บแฮงแล้ว คั่วอีกจักหน่อยหนึ่งให้มันกรอบหน่อยหนึ่ง กรอบแฮงหลายก็บ่แซ่บ ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว ยั่วๆ พี่น้องเอ้ย จิหล่อ 500 แบ่งมาให้แม่วิโต้แหน่ส่วนหนึ่ง แล้วก็ทอด แล้วก็ก้อย มีสองเมนูเนาะมื้อนี้ ตามด้วยต้มหอย ซุมแซวในครอบครัวนี่นะพี่น้อง บ่ได้ซุมแซวทางอื่น
อัดตู้เฮือนซุมแซว
<laughs> อัดประตู ซุมแซวอยู่ในเฮือน บ่ได้ขายเครื่องแล้ว เพราะว่าทางการเพิ่นให้ปิด ร้านขายเครื่องขายของกินทุกอย่างเพิ่นให้ปิดบริการ ก็เลยว่าได้พอได้มีเวลาซุมแซวกันกับพวกเอื้อย พวกญาติพี่น้องกันนี่แหละพี่น้อง บ่แม่นคนอื่นคนไกล โดยจิหล่อก็เตรียมพร้อมรับประทาน
ยั่วๆ เลย
ยั่วแฮงอะไรพี่น้อง จะมีต้มหอย ทอดจิหล่อ กินนำกัน กินนำกัน ไปไป
แป้งบ่ปาดเนาะ
ได้เวลากินแล้ว ครบเนาะพี่น้อง อาหารมื้อนี้มีครบสุด
มันละไว้เนาะ
นี่มีอ้ายเอื้อยมาได้ เอื้อยมากินนำกัน
ยังเนาะ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ยัง
หอยก็เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง โตบักใหญ่ๆ มื้อนี้บ่มีเมนูข้าว มื้อนี้มีแต่เมนูของแกล้ม
บ่มีข้าวบ่
ไปซื้อเบอร์
ฮะ
ข้าวในติ๊บเด้
ข้าวในติ๊บมีอยู่
เจ้าแล้วบ่ เจ้าแล้ว บ่ เพิ่นแล้ว
เอามึงเป็นห่วงกับมึงอะไรเอ้ย อย่ามีแฮง บ่มีงานแล้วกินกับ
ตัวนี้คือก้อยจิหล่อ
บ่แซ่บเด้อมึง
เป็นอะไร
กูนี่นะแบบบ่แซ่บ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
โอเค
แซ่บ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องกินนำกัน กินก่อน
ตัวใด
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บหลาย
อาหารบ้านเฮา
นี่คือผู้ซื้อจิหล่อมาฝากเนี่ยนะ
โอ้ย ก็บ่ได้ใส่หมวก ผมว่าล้างไปแล้ว
โอ้ย
แซ่บแฮงเด้อ แซ่บแฮง
แซ่บแฮง แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 กินแลงนำกัน มื้อนี้กินแบบกับแกล้มกับข้าวกันหน่อยนึง ข้าวกับข้าวเย็นแต่มื้อเช้าพู้นแหละ
กินข้าวเย็นพอดีเอ็นไข่พี่น้อง
หนึ่งเทื่อเดียวถือว่ากินได้เบิดมื้อ ข้าวเย็นเอ็นไข่ว่ะ โดยจบก่อนเด้อพี่น้อง ขอบมกขอบใจ ฝากติดตามคือเก่าแน่ สบายดี
ไม่ว่าจะได้ข้าว
เขาเจ้าอยู่เฮือนแล้วเขาเห็นสตอรี่